ไปกี่ครั้งไปฝังตัวขนาดไหนถึงได้คิดว่าใช่เลยและศรัทธา
ไป เกือบ ต้องบอกว่าไปไปมามาอยู่นานๆนี่เกือบ5 ปี นะ
เพราะแสดงว่าก็ไปแล้วก็ยังสงสัยไปแล้วก็ยังสงสัย
ครับไม่ศรัทธาไม่เชื่อ
ค่ะ
คือไม่เชื่อเพราะว่ามั่นใจในไทย
ค่ะ
นะมั่นใจในไทยแล้วก็ นะถูกซึมซับในประวัติศาสตร์ไทยกับพม่ามานาน
ตอนนั้นอาจารย์จบด็อกเตอร์แล้วหรือยัง
ใช่ครับ นะแล้วก็
พกภูมิรู้ไปเต็มไปหมด
ไม่เชื่อว่าเอ๊ะ นะมันเป็นไปได้เหรออะไรเงี้ยนะมันเป็นไปได้เหรอว่า
อาจารย์จบด็อกเตอร์ทางพุทธศาสนาด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับก็ไม่เชื่อนะไม่เชื่อว่าไม่เห็นพม่าเขามีใครเขาตื่นเต้นเลยอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ อาจารย์อคติด้วยใช่ไหม
ไปด้วยความอคติ นะฮะไปด้วยความอคติเริ่มเห็นว่าพระกับพม่ากับผู้หญิงทำไมนั่งติดกันอะไรเนี่ยฮะเกิดคำถามอะไรในใจ
แล้วทำไมเขานั่งติดกันได้คะ
หนึ่งนะพระเขาไม่มีการสึก นั่งไปก็แค่นั้น นะสอง
จริงเหรออาจารย์
แรงประชาชนเนี่ย
แต่ว่ามันใกล้อะค่ะ
ถูกครับแรงประชาชนเนี่ย ยังไงก็ตามพระยกสูงกว่าเศียรเหนือเกล้าอยู่แล้ว การที่พระอยู่ดีๆสึกมาแต่งงานหรือผู้หญิงใดๆไปใกล้พระในเขตที่ไม่ควร อาจถูกวินัยอาจถูกกฎหมายแต่ไม่ถูกแต่จะถูกประชาทัณฑ์นะ
สังคม
เพราะแม้พระองค์นั้นสึกมาแล้ว
อยู่ไม่ได้เลย
คุณเอาเงินฉันน่ะมาเลี้ยงชีวิตจนผาสุกกว่าคนอื่นด้วยหยาดเหงื่อแรงงานอยู่ไม่ได้ เขายกเป็นพระแล้วเนี่ย นะฮะจะมากลายเป็นคนธรรมดาไม่ได้แล้ว
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่พม่ากราบไหว้มาตลอดไงเพราะนั้นชีวิตมันดูอย่างเงี้ย
อืม
นะฮะแล้วฐานะมันเปลี่ยนหมด
อืม อาจารย์ไปอยู่ไปไปมาๆจนเข้าใจจุดทุกจุด
หมดเลยว่าโอ้เป็นอย่างนี้เองนะครับว่าที่เขารู้เนี่ยเขาท่องอย่างนี้ นะครับที่เขาเรียนได้เพราะเขาเรียนใช้สมองมากกว่าใช้อุปกรณ์ ที่เขาสามารถปฏิบัติธรรมได้เนี่ยเพราะเขาเอาพระไตรปิฎกเป็นตัวตั้งเขาไม่ได้นั่งหลับตาตั้งแล้วไปหาพระไตรปิฎก เพราะฉะนั้นคำว่าสมาธิการปฏิบัติภาวนาต่างๆเขาไม่จินตนาการว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงแต่เขาบอกว่าพระไตรปิฎกสอนอย่างไร
เข้าใจโดยทั่วกัน
นั่นแปลว่าฐานมันเท่ากัน เวลาคำสอนแต่ละองค์ก็จะอ้างอิงกันได้ ไม่มีการดึงว่าใครเป็นหลวงพ่อองค์ไหนแย่งลูกค้ากันไม่มี
ค่ะ
นะครับกลับกลายเป็นว่าทุกคนพอใกล้หลวงพ่อที่บริสุทธิ์ในการเทศบริสุทธิ์ในการทำ เขารู้สึกแค่นี้เขาพอใจละ เงินที่เขาถวายเนี่ยเป็นสุขที่สุดเพราะนาบุญเนี่ยจะให้ดอกเบี้ยในกุศลข้างหน้าอย่างดีละ นะครับเราเห็นว่าพม่านี่โง่นะใหม่ๆงมงายมาถึงไหว้พระแต่ถ้ามองอีกมุมที่เข้าใจพบว่าหนึ่งเขาศรัทธาโดยการศึกษาตั้งแต่เด็กเรียนชาดก
ค่ะ
เรามานั่งคิดว่าเอ๊ะพม่าทำไมถอดรองเท้านะ
ค่ะ
ด้วยการไม่พอใจตะวันตกหรือเปล่านะ
ถอดรองเท้าเข้าไปในวัด
ไม่ใช่แค่รองเท้าถุงเท้าก็ไม่ได้
ถุงเท้าก็ใส่ไม่ได้
ถุงน่องก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ นะรองเท้าเปล่า พอไปศึกษาจริงๆไม่เกี่ยวกับการแอนตี้ตะวันตกแต่เป็นการกรุณาต่อคนที่มาโดยไม่รู้ว่า ในอดีตพระเจ้าพิมพิสารที่เราทราบกันว่าถูกพระเจ้าอชาตศัตรูกรีดเท้าไม่ให้เดินจงกรม
ถูกกรีดเท้า
นั่นเป็นกรรมจริงอยู่แต่กรรมที่ลูกหลานคนอื่นเขาไม่เห็นทำเพราะกรรมในอดีตพระเจ้าพิมพิสารในอดีตเคยใส่รองเท้าเข้าวัด
ค่ะ
การใส่รองเท้าเข้าวัดนี่มีผลทำให้เกิดกรรมชาตินี้
ค่ะ
นะเอาละพระพม่าเชื่อตามพระสูตรนี้แปลว่าเขามีการเล่าพระสูตรไม่ใช่เล่านิทาน
ให้ ค่ะ
แล้วอ่านพระสูตรพระชาดกให้ชาวบ้านฟังตลอดเวลา พอแม่ก็จำพระสูตรไปสอนลูก
ค่ะ
การซึมซับแบบนี้เราเรียกว่าเอาพุทธมา เปลี่ยนการปกครองประเทศซึมไปหมดเลยนะครับมันทำให้พม่านี่มีความเกรงต่อพระพุทธเจ้าอย่างสูง